รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ LIFE VARIETY สัปดาห์นี้นะคะ ยังคงคัดสรรสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ จะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ ช่วง Focus On สัปดาห์นี้นะคะ ดรเฉลิมชัยมาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษค่ะ จะมาพูดคุยกันเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ ช่วง Focus On สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับ เพลงที่ผมเปิด intro สมมุติว่าเขารัก คุณคงนึกออกนะครับว่าเพลงนี้ใครเป็นผู้ขับร้องไว้ วันนี้ผมจะชวนคุณไปสนทนากับสุภาพสตรีท่านนี้นะครับ ตอนนี้สุภาพสตรีท่านนี้ อยู่กับผมแล้วครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะครับผมการที่คุณพี่
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
โฉมฉาย
ค่ะ
เข้ามาอยู่ในวงการร้องเพลงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เข้ามาได้อย่างไร ไปเรียนมาหรือว่ามีแมวมองอะไรยังไงครับผม
คือต้องเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัวของพ่อแม่นะคะชอบเพลงแบบนี้ค่ะชอบเพลง
ครับ ครับ
แนวลูกกรุงสุนทราภรณ์ก็จะชอบจัดประกวดเพลงตอนเย็น
ในบ้านเนี่ยนะครับโอ้โหน่ารักจังเลยฮะ
ในบ้านเนี่ย ให้ลูกๆเนี่ย ขึ้นร้องเพลงแล้วก็พ่อเป็นกรรมการ
อ๋อครับ
ก็เป็นความคิดของคุณพ่อที่ให้ลูกไม่ต้องไปไหน
อืม
แล้วก็ ทุกวันที่ประกวดเนี่ย รางวัลก็เป็นที่หนึ่งที่สองก็เป็นถ้วยใบใหญ่ใบเล็กว่าไปใช่ไหมคะ
ครับผม
สลับเป็นบางวันคุณพ่อก็เล่านิทานเชิงสอน ให้ลูกรักสามัคคีกัน
ครับ
ทุกอย่างในเรื่องเริ่มจากสถาบันครอบครัว
ครับ
พอต่อมาก็ การจากฟังเพลงทายเพลงเนี่ยก็ชอบแนวเพลงของคุณครูเอื้อแนวสุนทราภรณ์นะคะ
ครับผม ครับ
ก็คุณตาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สนิทกับท่านผู้ใหญ่ในกองทัพอากาศ
อืม
ก็บอกว่าจะไปฝากให้
ครับ
คุณตาก็เลยมาฝากที่กรมประชาสัมพันธ์ ที่ถนนราชดำเนินนะครูท่านก็บอกว่าก็ลองมาฝึกดู
ใช่ ครับ
ร้องได้ก็ร้อง
ครับ
คือนัยยะก็คือต้องทำใจว่าถ้าร้องไม่ได้ก็ไม่ได้
ครับผม ตอนนั้นคุณพี่อายุประมาณ
ตอนนั้นประมาณ17 16 17 ปีค่ะ
อ๋อโอเค 16 17 นะครับ
เสร็จแล้วก็ ฝึกไปสักพักต่อมาก็มีการเปิด เรียนที่โรงเรียนสุนทรภรณ์ดนตรีก็ไปเรียนที่นั่น
อ๋อครับ ครับ
ซึ่งความเข้มข้นของการเรียนโน้ตนั่นที่นั่นก็คือทฤษฎีโน้ต
ครับ
และฝึก ear training คือการที่ต้องฟังให้เป็นฟังมากๆบางท่านร้องเฉยๆแต่ไม่
อืม ครับ ครับ
ไม่นิยมการฟังในการฟังมากๆเนี่ยจะทำให้เราเสียงไม่เพี้ยนทราบโน้ตเบื้องต้นแล้วตอนนี้ ฝึกในการฝึกร้องจะมีวิธีการของเราเนี่ยของกรมจากคุณครูเอื้อจากคุณครูเพลงหลายๆท่านเนี่ย
ครับ
จะมีการเรียนรู้อยู่แบบธรรมชาติ
ครับ
คือฝึกให้เสียงออกจาก ช่องท้องเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นที่อื่นก็จะมีหายใจงูนี่แต่คนคุณครูท่านได้ร้องเพลงมาร์ชคือไทยรวมกำลังหรือเพลงปลุกใจทั้งหลายเป็นการ ให้เสียงขึ้นมาถูกต้องถูกวิธี
อือฮึ
ท่านจะเน้นเรื่องโสตมากเขาให้เรียน
ครับ
เปียโนเรียนเพื่อฝึกโสต
ครับ
แล้วก็ท่อง
ครับ
มีโดมีซอนฟามีเรฟาเรมีฟามีเรโดท่องทุกวันเราจะเสียงมันเข้าหูทุกวันจนนี้ก็จำได้
ครับ อืม
ข้างซ้ายก็เล่นคอร์ดไป
อืม
โดซอนมีฟาแล้วว่าไปให้คอร์ดเข้ากันเล่นเพลงแล้วร้องแล้วก็ขณะที่กดต้องร้องด้วยในการวางรากฐานในการร้องเพลงเนี่ยบังเอิญโชคดีว่า
ครับผม ครับ อืม ครับ
ได้บางรากฐานในเรื่องของการใช้เสียงที่ต้องถูกวิธี
ครับ
และ การฟังที่ต้องถูกวิธี
ครับ
คำว่าถูกวิธีคือฟังที่ใช้ได้ตลอดไปไม่ว่าจะอยู่ไปนานเท่าไหร่หูเราจะรู้จักการฟังพอเราแยกอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นคนที่ว่าเสียงดังดังฟังแล้วต้องดังถ้ามีเสียงอะไรรอบมาติ้งได้ยิน
อืมครับ
เหมือนที่บ้านดูทีวีเสียงดัง
ครับ
ถ้ากระดิ่งที่บ้านมาติ้งได้ยิน
อ๋อคือต้องแยกโสตได้เลยนะครับ
คือมันชินจากการที่เราต้องทำเสื้อส่ง
ครับ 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 ครับ
ค่ะครูสอนทฤษฎีนั้นจะมีอาจารย์ตรองมลีวันอาจารย์เจษฎาเดชอุดมนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เวลาฝึกการปฏิบัติก็จะมี คุณครูยังเดิงเสลานนท์สนิทกัน
อ๋อครับผมโอ้โฮ
แล้วก็ นักร้องพี่ๆทุกคนก็จะช่วยกันว่า แท็กติกตรงนู้นตรงนี้
ครับ
และสำคัญคุณครูเอื้อเนี่ยเก่งในเรื่องของการฟังเวลาที่ท่านจะฟังว่าเสียงเราใช้ได้หรือไม่ท่านฟังนิดเดียวค่ะ
อ๋อฮะ
ท่านฟังตัวสูงกับตัวต่ำนักร้องพี่ๆก็จะเป็นคนบอกว่าคนนี้เสียงดีคนนี้เสียงดี
ครับ
ต่อมาก็ได้ไปงาน
ครับ
ตั้งใจจะร้องเพลงนู้นเพลงนี้
ใช่ครับ
ก็ร้องมือหมู่จนกระทั่งจะจบแล้วเขาบอก นักร้องเด็กๆเดี๋ยวเขาคงให้ร้องท้ายๆ
ครับผม
ใช่ไหมจบงานไม่มีค่ะ
อ๋อครับ
เขาร้องแต่เพลงหมู่
เป็นเพลงหมู่ครับ
ตังเดียว
ครับผม
โดยไม่มีเหตุผลว่าเพราะอะไร
อะฮะ
ครูโบราณท่านจะไม่บอก
ครับ
ท่านจะฝึกความอดทนและความเพียร
อ๋อครับๆอ๋อโอเคครับ
ทนได้ก็ทนไปไม่อยากมาก็ไม่มา ที่ท่านจะดูว่าอดทนจริงหรือว่ามันอดทนเพื่อนู่นเพื่อนี่
อา
ทำใจมาก
ครับฮะ
จนวันหนึ่งนักร้องขาด
ครับ <chuckles>
นักร้องพี่ๆคุณศรีวิดาคุณวรุณบอกเพลงนี้ร้องได้ไหมคืนนั้นเนี่ยเจ้าตัวไม่มาก็มี
อ๋อโอ้
แล้วนี่ใจร้องได้ตั้งนานแล้ว
<chuckles>
ถ้าขึ้นไปร้องเพลงนั้นเป็นเพลงเดียว
คืนนั้นยังจำ
คืนนั้นมันนานเวียนเพราะเนี่ย
อืมครับผม
พอได้ร้องเพลงนี้ปั๊บ เป็นปีค่ะร้องอยู่เพลงเดียวห้ามเปลี่ยน
ครับ อ๋อ
ร้องจนร้อง intro ได้
ครับผม
ร้องจนเขาเปลี่ยนจังหวะไปเป็นจากโบเลโรเป็น begin
ครับ
ก็ต้องร้องให้ได้
อืม
คือร้องจนชำนาญจนชิน
ครับ
ใช้เพลงเดี่ยวเพลงนี้เป็นการขึ้นเวที
ครับ
ตอนหลังจึงมาทราบว่าที่ครูท่านให้ร้องหมู่ตลอดเพื่อเป็นการให้เรา
ครับ
ชินกับเวที
อ๋อ
นักร้องบางทีขึ้นเดี่ยวเลยจะสั่นตื่นเต้นแล้วตก
อ๋อตื่นเวทีอะนะครับ
เราก็ขึ้นเวทีอ๋อขึ้นเวทีจนชำนาญ
ครับผม
พอเริ่มร้องเดี่ยวเพลงนี้ก็ร้องจนช้ำ
ครับ
ไปไหนก็คือได้แน่
ครับ
ร้องจน intro ยังร้องยังไงโซโล่ร้องไงพี่จำได้หมดแล้ว
ครับเวลาจะไปแสดงที่ไหนเนี่ยครูจะไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวคุณร้องเพลงนั้นนะหรือคุณร้องเพลงนี้นะเพียงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะถูกกำหนดไว้แล้ว
ไม่ค่ะ ถูกค่ะ
และทุกอย่างก็คือพูดง่ายๆคือฟังหัวหน้าวง
เวลาไปงานสิ่งที่ต้องกังวลคือวิธีการที่ว่านักร้องต้องอยู่ข้างเวทีไม่ไปไหนเตรียมตัวร้องก็คือไม่มีคนบอกว่าเพลงต่อไปเป็นคุณนะคุณต่อคุณนี้ไม่ทุกคนต้องคอยฟัง
ครับผม <chuckles> อ๋อ ผมเรียนถามนิดนึงครับต้องฝึกอยู่นานแค่ไหนต้องแบบโอ้ฝึกจนแบบเชี่ยวชาญชำนาญแค่ไหนจึงได้แบบได้แสดงเดี่ยวอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ คือทั้งนี้นะคะคนนานจนกว่าว่า
ครับ
ทั้งนี้อยู่ที่ความอดทนและอยู่ที่โอกาส
ครับ
คือพอเราฝึกจน ชำนาญแล้วเนี่ยคำว่าโอกาสคือบังเอิญมีงานคือโอกาสก็ได้ไปคำว่าโอกาสก็คือเมื่อไหร่เขาจะทำแผ่น
ครับ ครับ
เพราะว่าทำแผ่นก็จะคัดคนที่
ครับ
คิดว่าอดทนจริง
ครับ
ถ้าไม่อดทนจะในการมาเพียรคุณศรีสุรควรรู้จะจด
ครับ
วันนี้ใครมาตั้งแต่เช้าแล้วกลับกี่โมงกลับเย็นกลับ
อืม
ก็หน้าที่เราไปไหนไม่ได้คุณตาให้มาก็มา
ครับ
แล้วเป็นคนไม่เคยเที่ยวตั้งแต่เด็ก
ครับ
ไม่ไปไหนอยู่ที่เนี่ยซ้อมทั้งวันคืนพอครูยันยงไม่ว่างคนนี้มาใครไม่เล่นเปียโนก็ยืนร้องเงี้ยนะเพราะว่าไม่ทราบจะไปไหน
ครับ
คือในการที่คุณครูท่านปกครองสมัยก่อนท่านอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
สมมติว่า มีงาน
ครับ
ทุกคนจะมาดูกระดานว่าใครได้ไปงาน
อ๋อครับ
ทุกคนจะดีใจ
ครับผม
สมมติขึ้นชื่อมาผู้ใหญ่มาข้างล่างก็เป็นเด็กๆใหม่ๆถ้าบังเอิญ
ครับผม
เราไม่ไปเราลา ไม่มีใครว่าอะไรนะคือลาก็ลา
ครับผม ครับผม
แต่รอไปอีก3 เดือน6 เดือนคือ
กว่าจะมีงานใหม่อ๋อ
ไม่มีใครกล้าลาเพราะว่า
ครับ
ขืนลาไปไม่ให้ความสำคัญเนี่ยกว่าจะชื่อเราขึ้นอีกทีอีกนานมากเพราะไม่ใช่มีแต่เราที่อดทน
อ๋อ ครับผม
เยอะแยะเลย
คนอื่นด้วยนะฮะ
คือจะไม่ได้เห็นว่าต้องเธอนะ
ครับผม
ต้องเธอนะ
ครับ
ถ้าไม่มีเธอฉันอยู่ไม่ได้ไม่มีในระเบียบ
ครับ ครับผมเชื่อว่าในการฝึกในรุ่นที่คุณพี่ฝึกตอนนั้นนะครับก็จะมีนักร้อง
เยอะมากค่ะ
ก็เยอะใช่ไหมครับทีนี้ประเด็นก็คือ
ค่ะ
การที่วันหนึ่ง คุณพี่ได้ถูกเลือกมาร้องเพลงสมมุติว่าเขารักมันต้องบอกว่ามันต้องมีอะไรเด่นขึ้นมาหรือว่า
ค่ะ คื
พิเศษขึ้นมามากๆอะครับ
อไม่ใช่ได้โฉมฉายได้คนเดียวนะฮะ
ครับ
ในชุดที่ออกมามีคนอื่นก็ได้เพลงอื่นและออกมาในลองเพลงชุดเดียวกัน
อ๋อฮะ ใช่ใช่
มีตาอินกับตานา
ใช่ใช่ครับ
มีไฟรักในซวงมีอะไรเยอะแยะไปหมดก็คือ
ใช่ครับ ครับ
เป็นชุดของนักร้องนักเรียนรุ่นแรก
ครับผม
คือของพี่เนี่ยเป็นดาวรุ่งรุ่นสุดท้าย
อืม
แล้วก็เป็นนักเรียนรุ่นแรกท่านก็จะคัด ไม่ใช่เฉพาะคนเดียวมาอัดคนนี้คนนั้นมาอัด
ครับ อืม
คือบางท่านได้เพลงเก่ามาอัดใหม่อย่างลมรัก แต่นี่เรื่องคือเพื่อนจะเอาเพลงเก่ามาอัดใหม่อ่ะเพลงนี้คนนี้มีแล้วคนนี้มีแล้วไอ้แนวนี้จะเอามาเนี่ย
อา
ก็ไปชนนักร้องพี่ๆที่ท่านเคยร้องอยู่
ครับ ครับ
คุณครูก็เลย คือธรรมชาติเด็กสมัยก่อนเนี่ยนะคะ
ครับ
อายุแค่นี้มันก็นิยมหลับมาหลับ
ครับผม <chuckles>
ก็แต่งเพลงก็มันว่าหลับแล้วฝัน
ครับผม
ฝันว่าเจอคนนู้นนี้สุดท้ายตื่นมาเอ้ามันเป็นความฝัน
อ่าฮะ
โอ้เราฝันไปหรือนี่มันเรื่องสมมุติทั้งนั้น
ใช่ใช่ครับ
คุณครูทาตรีกับคุณครูเอื้อก็ แต่งด้วยกัน
ครับ
ค่ะก็เป็นความภูมิใจว่า เราขึ้นมาได้จากความที่อดทน
ครับ
ต้องอดทนจริงๆถึงจะขึ้นมานักร้องรุ่นพี่รุ่นน้องก็จะเรียงกันค่ะ
ครับ ครับ
ใครมาก่อนมาหลังก็จะเรียงเป็นระ
อา
เบียบทุกคนจะให้การเคารพกัน
ครับ
ก็จะปกครองและเข้าใจกัน
ครับ
รุ่นพี่ก็จะเมตตาสอนถ่ายทอดน้องรุ่นน้องก็จะเคารพรุ่นพี่
ครับ ครับ
อันนี้มันเป็น วัฒนธรรมขององค์กรมานานมากค่ะ
อือฮึครับผม
เพราะต่อมาพี่เรียนที่นั่นเสร็จพี่ก็มาสอบ
ครับ
ที่กรมประชาสัมพันธ์ ซึ่ง สมัยก่อนเนี่ยพอใครเรียนเก่งๆเนี่ยมักจะโชคดีได้สอบบรรจุเป็นข้าราชการสามัญ
ครับ
เพราะคุณครูเอื้อเป็นหัวหน้าวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ด้วย
ครับ
ท่านจะคัดคนที่น่าจะใช้ได้
ครับ
แล้วก็มาบรรจุ
อือฮึ
ท่านก็จะบอกว่าพอวันที่ได้บรรจุแล้วท่านจะบอกว่า ให้ทำเต็มที่เต็มร้อย
ครับ
ให้กับหลวงท่านใช้คำว่าหลวง
อาครับผม
เมื่อเราซื่อสัตย์เราดีต่อหลวงแล้ววันหนึ่งหลวงจะปกป้อง
ครับ อืมครับ
ทุกวันนี้หลวงก็ปกป้องค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราเบรกตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาชวนพี่คุยเรื่องเกี่ยวกับการเป็นนักร้อง มีขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรบ้างในยุคนั้นๆเดี๋ยวเรากลับมาสนทนากันครับ
Running faster, I'm going to the place no one has ever been before. Yeah, I'm unstoppable. You cannot handle me. You'll never get to me. You'll never get to me.
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
คุณผู้ชมครับเรากลับมาสนทนากับคุณพี่โฉมฉายต่อนะครับกลับเรียนถามงี้ครับ การเป็นนักร้องในสมัยของคุณพี่เนี่ยนะครับเวลาร้องเพลงสมัยก่อนเนี่ยนะครับ โอเคก็จะมีเป็นเพลงหมู่แล้วก็มาเป็นเพลงเดี่ยวอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็จะเป็นแบบ sequence แบบเนี้ยสลับสลับไปอย่างเงี้ยครับการร้องเพลงหมู่อ่ะจริงๆคือไม่ง่ายนะครับเพราะว่าจะต้องเสียงเสริงเนี่ยโอ้โหแล้วคนร้องแต่ละคนเนี่ยเยอะมากอ่ะ
ร้องเพลงหมู่ยากกว่าเพลงเดี่ยวค่ะ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
เพราะว่าร้องให้ เสมอกัน
ใช่ครับ
วรรคแบบเดียวกัน
ใช่ครับ
ถ้าวรรคไม่เหมือนกันเสียงก็เหลื่อม
ใช่
มันก็แสดงความพร้อมเพรียงค่ะ
ครับ
ถ้าร้องหมู่เนี่ย
ครับ
วิธีการของครูเนี่ยก็คือ สมมติทุกคนต่างซ้อมต้องมารวมกัน
ครับผม
เวลาถ้าบันทึกเสียงใครเสียงแลบใช่ไหมฮะครูก็ไม่ว่าครูจะบอกว่า
ครับ
ร้องเดี่ยวทีละคน
ครับผม
เพลงหมู่เนี่ยร้องเดี่ยว
อะฮะ
คนนี้เดี่ยวคนนี้เดี่ยวเดี๋ยว ทุกจะฟ้องไงว่า คำเนี่ย เราไม่เท่าเขาหรือเปล่า มันจะฟ้องเลยฮะ
อ๋อ ครับผมครับ
เขาจะบอกคนนี้ เช่นคำบางคนเขาร้องตกกลมเป็นสองฉบับบางคนลากเป็นสามอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
ครับผมครับ
มันต้องลงพร้อมกันทุกคนต้องซ้อมมา
ครับผม
ท่านก็บางทีท่านทราบว่าคนนี้ไม่ค่อยได้เกาะเพื่อนไปนั่นแหละท่านก็จะไล่เดี๋ยวก็ไล่เดี๋ยวที่นี่
อะฮะ
มาถึงคนนี้ก็นี่คุณเกาะเพื่อนมาคุณไม่ได้
อ๋อครับผม
เงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือเพราะฉะนั้นคำเก่งของคุณครูเนี่ยเก่งมากอย่างเล่นดนตรีนะคะสมมติถ้าท่านไม่อยู่ดนตรีบางทีไปเล่นทุกคนยุคมีบางคนเหนื่อยอ่ะ
ครับ ครับ
เป่าปี่เป่าแซกอะไรเนี่ยเป่าทรัมเป็ตที่เหนื่อยก็
ครับผม
อ่อนแรงลงเพราะลีลา
อืมไม่เต็มแรงอะนะครับครับผม
ค่ะ พอคุณครูมาเนี่ยก็จะมีสายรายงานว่ามาแล้ว
<chuckles> ครับ
ครูท่านก็ต้องทราบมีคนแอบฟ้องท่านก็มาแบบ
ครับ ครับ
มารถคุณวรนุชมั่งมาคนอื่นมั่ง
ครับผม
ไม่มีสายรายงาน
อืมครับ
ท่านมายืนขึ้นไปเนี่ยโดนรายตัว
อ๋อ
ท่านมีวิธีของท่านว่าเมื่อกี้ใครอมปี่ไม่ได้เป่าเกณฑ์เป็นการปกครองตามธรรมชาติ
<laughs> ทีนี้กลับมาเรียนถามเพลงของคุณพี่เนี่ยนะครับนอกจากสมมุติว่าเขารัก
ค่ะ
จริงๆผมจำได้ว่ามีอีกหลายเพลงซึ่งพี่เป็นนักร้องนำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะเพลงที่อยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่ารักชาติปลุกใจ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยคิดถึงประเทศชาติคิดถึงส่วนรวม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มีหลายเพลงเลยนะครับ
ก็มีอีกบทเพลงพระราชนิพนธ์ไทยสามัคคีซึ่งเพลงนี้
ใช่ครับ
ต้องกลับเรียนว่า หนึ่งวันในเพลงเดียวเนี่ยแทบไม่ได้ค่ะเพราะว่า
<chuckles>
ครูเป็นคนประณีตเช่นคำว่าเครื่องเนี่ย
ครับ
มันต้อง มีเสียงคลั่นเข้ามาก็เครื่องแล้วจบงองูคำเดียวเนี่ยไม่ออกก็ต้องประณีตอยู่นั่นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะสมัยก่อนเนี่ยจะบันทึกเพลงสมมติว่าเขารักเนี่ยค่ะ
ครับผม
พอโดนนั่งท่องเพลงเนี่ย ในรถบัสที่จะไปงานเนี่ยเหมือนมีโชคล้านเป็นรางวัล
ครับ อ๋อ
ล้านเป็นล้านนี่มันกระดกลิ้นนิดนึงรอวิลาศ
อะฮะ
พอรางวัลกระดกลิ้นมากใช่ไหม
ครับผม
เหมือนมีโชคล้านเป็นรางวัลท่องเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
จนนั่งครูก็นั่งคุยกันกับพี่ๆจนชิน
ครับผม
ท่อง
ครับผม
คำควบกล้ำนี่ก็สำคัญ
ครับ
ก็คือการฝึก แบบธรรมชาติ
ครับครับ
แต่สุดท้าย สิ่งที่ได้คืออะไรทุกคน
ครับ
ได้หมดนะคนนี้ร้องแต่อีกคนนี้ที่ซ้อมก็ได้
อ๋อครับผม
ถ้ามีบอกว่าเพลงนี้ให้คนนี้นะคนนี้ไปซ้อมคนนี้ไม่ค่ะ
ทุกคนซ้อม
ออกมาทุกคนซ้อม
อืมครับผม
ถามว่าได้อะไร
ครับ
ได้หมดมาคนนี้เกิดไปอยู่คนนี้แทนได้
อืม
คนนี้ไปอยู่คนนี้แทนได้
ใช่ๆ
ครูท่านจะเป็นวิเคราะห์เองว่าคนไหนเหมาะกับเพลงอะไร
ครับอะไรคือสิ่งที่พี่ได้จากการฝึก ตั้งแต่วันแรกไม่ว่าจะเป็นที่กรมประชาสัมพันธ์จนไปถึงโรงเรียนสอนขับร้องของสุนทราภรณ์
ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่มันปลูกฝังพี่ลงมาครับ
ได้รับการปลูกฝังคือภูมิใจในสถานที่ตรงที่เราอยู่
ครับ
ความมีระเบียบและองค์กรที่เรารักเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้รักกรมประชาสัมพันธ์มาก
ครับ
เรื่องความกตัญญูของ องค์กรเนี่ยนะคะนักร้องเราเนี่ยจะเคารพรักรุ่นพี่
ครับ
ไล่กันรุ่นพี่ก็เคารพรุ่นพี่เคารพรุ่นพี่
ครับ
มีการสอนระเบียบในความเป็นพี่น้องที่เราปฏิบัติกันทั้งชินไม่ได้รู้สึกมันลำบาก
ครับ ครับ
เพราะพี่เขาก็ทำนี้เราก็ทำนี้ทุกคนเคารพกัน
ครับผม
แล้วก็ความมีวินัยในการฝึกซ้อมแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองที่ทุกแนวเพลงเนี่ยมีเสน่ห์ของตัวเองแต่ในแนวของเราเนี่ยเราก็จะมีแบบของเราว่าเป็นอย่างนี้เราไม่ได้ว่าคนอื่นเขาไม่ดีแต่ภูมิใจเวลาฟังเพลงนี่ว่า
ครับ
มันมีความ หลากหลายและเป็นทางเฉพาะซึ่งแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยค่ะเชิญไปเรียนไปสอน
ครับ
ไปถ่ายทอดเนี่ย
ครับ
เพราะความเป็นเอกลักษณ์
ครับ
เพราะว่าในแนวนี้แต่แนวนี้ไม่มี เอกลักษณ์ของอันนี้คืออะไร
ครับ
การใช้คำของบทเพลงในแนว กรมประชาสัมพันธ์ในศูนย์ธนาภรณ์เนี่ย เราไม่ได้ทิ้งความเป็นไทย
ครับ
ลีลาของเราจะออดอ้อน
ครับ
จะมีคำที่ออดอ้อนนะคะ
ใช่ใช่
ในขณะที่ลูกกรุงเนี่ยจะเป็นโก้ออกมาอลังการโก้
อะฮะ
แต่แนวของเราจะออดอ้อนวิธีทำยังไงให้เพลงมันออดอ้อนวิธีทำยังไงให้ตีความรู้สึกว่า
ใช่ครับ
บางทีเราไม่ต้องการแต่ต้องการแบบอยากได้เราทำยังไง เข้าใจไหมคะ
จริงๆครับอย่างเพลงอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าเขารักเนี่ย คือฟังไปทั้งหมดเนี่ยอ้าวนี่เราฝันไปหรือนี่
ค่ะ
หาคนที่ อะไรอย่างเงี้ยจะดวงดีแบบเนี้ยแบบอะไรแบบมันเป็นสิ่งที่แบบ
ขึ้นไหม ไม่ได้ แต่เป็นเพลงนั้นครูให้ร้องแบบธรรมชาตินะคะคือเด็ก 16ครูบอกยังไม่ต้องใส่เลยมาให้ร้องเสียงเต็มๆ
อะฮะ อ๋อตอนนั้นคือพี่ 16 16 17เองเหรอครับอ๋อเหรอครับ
แบบธรรมชาติ ร้องแบบให้ไม่ให้ใส่อะไรไม่ให้ร้องแบบซื่อๆแบบ
ครับ ครับ
เพ้อฝันไปเรื่อย
อ๋อครับ
จนถ้ามาต่อมาไปร้องบางเพลงที่มัน ต้องชอกช้ำ
ครับผม
ชอกช้ำถึงค่อยใส่ ความเป็นอะไรออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
บาง อ๋อครับ
อันนี้คือครูก็จะไล่ตามว่า อายุขนาดนี้ร้องเพลงอย่างนี้
อ๋อครับครับ
นะคะธรรมชาติเป็นอย่างนี้ดึงธรรมชาติออกมา
อืม
ดึงธรรมชาติแต่ละคนออกมา
ครับ ครับ
ก็ถามว่าเรียนรู้มากมายที่ไหนท่านเห็นว่าธรรมชาติแนวคนนี้เสียงนี้เพราะ
ครับ
ท่านก็แต่งโน้ตดึง
ครับ
ความพิเศษของตัวออกมา
ครับ ครับ
ร้องเมื่อไหร่ก็เพราะเพราะว่าท่านเห็นว่าธรรมชาติเนี่ยเราเสียงอะไรเพราะ
ครับ
เช่นคนนี้ ขืนร้องเสียงหนึ่งต่อไปก็ไม่เกิดเพราะคนเก่าเขาดึงเสียงสองมาแต่งใช้
ครับ อ๋อครับผม
ดึงธรรมชาติของคนนี้ออกมานะคะ
ครับ ครับ
คนนี้เคยร้องเพลงอย่าง คุณวินัย
ครับ
เสียงดีมากเป๊ะเป๊ะ
ใช่ใช่ครับ
คุณเลิศเสียงดีเข้ามาแต่หัวหน้าบอกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงก็ไม่เกิดเพราะเขาดังมากก็แต่งเพลงตลก
อืม อืม ครับผมคุณอาเลิศก็เลยดูเป็น
โอ้โห
นะ
ไปต่างจังหวัดเลิศศรีสุดาเลิศศรีสุดาดังเปรี้ยงเลย
ใช่ครับ มีอะไรที่อยากจะฝากบอกเราจะรักษาไอ้ความเป็นขนบของเดิมของเราไว้ได้อย่างไรคือโอเคไม่ได้ปฏิเสธของใหม่แต่ว่าของเดิมที่มันไม่ควรจะหายอะครับ เราจะรักษาได้ยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้นะต้องเริ่มจากว่าจังพอพี่บรรจุเป็นข้าราชการพี่รู้สึกว่าการเป็นข้าราชการเนี่ยมันจะต้องมีการ
ครับ
เรียนรู้แข่งขันว่ามีหลายคนรับราชการ
ครับ ครับ
ก็ไปเรียนต่อ ก็เรียนต่อ ในเกี่ยวกับเรื่องดนตรี
ครับ
เรียนทางสายครู
ครับ
แล้วก็เรียนรู้ถึง พอปริญญาตรีเนี่ยเรียนสายครูปริญญาโทนี่เรียนชาติพันธุ์คือ ethno
ครับผม
เขาจะต้องรู้ว่าชาติพันธุ์จะเป็นจีนเกาหลี
อือฮึ
หรืออะไรก็ตามเนี่ยทุกคนมีชาติพันธุ์ทุกคนมีแนวของเขาใช่ไหมคะเกาหลีเนี่ยเขาเก่งมากเพลงสากลเขาเยอะมากเลยนะคะแต่ถ้าเพลงเกาหลี
ครับ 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 ใช่ใช่ ครับ
ต้องร้องเกาหลีชัด
ครับ
ไม่อย่างนั้นเขาไม่แพร่ออกอากาศ
ครับผม
เพราะฉะนั้นทุกชาติพันธุ์จะมารวมกันแสดงขึ้นแสดงดนตรี present งานด้วยกันนะ
ครับผม
จะไปถึงที่ตอนปริญญาเอกต้อง present งานวิจัยเนี่ยทุกชาติมาหมด
ครับ
แสดงวัฒนธรรมของตัวเองออกมานะคะส่วนแล้วก็คือเราไม่ได้ว่าลูกหลานว่าลูกหลานจะไปร้องแนวใหม่อะไรแต่อย่าลืมชาติพันธุ์
ครับ ครับ
ของเราที่เป็นความภูมิใจ
ครับ ครับ
นะคะถามว่าจะทำยังไงเพราะพอไปเรียนรู้มาเลยนะคะมารวมกันเนี่ยไปเห็นขนบของคนอื่น
ครับ
เราจะรู้ว่าพวกเขาเนี่ย เขาอาจจะแบบเก่งเป็นร้องสากลอินเตอร์แต่จริงๆเขามีความเป็นชาติพันธุ์ของเขาอยู่มาก
ครับ
ถ้าลูกเต้าได้เข้าใจอย่างเงี้ยก็อยากฝากสถาบันครอบครัวว่า
ครับ
ต้องปลูกฝังอย่างเงี้ยลูกตั้งแต่เล็กนะคะเหมือนที่บ้านก็มีหลานนะคะหลานก็
ครับ ครับ
จะได้การรับการปลูกฝังสถาบันครอบครัวต้องมาก่อนค่ะ
ครับ
เมื่อสถาบันครอบครัวมาแล้วเนี่ยไปถึงโรงเรียนลูกจะต้องเจอตัวแปรเยอะแยะ
ครับ
เหมือนลูกพี่เนี่ยลูกจะเจออะไรก็ตาม
ครับ
แต่เวลาเข้าบ้านเขาต้องรู้เป็นอย่างนี้
อืม
ค่ะเพราะนั้นต้องช่วยกันระหว่างสถาบันครอบครัว
ครับ
และก็สถาบันการศึกษาเพราะสิ่งที่
ครับ
เป็นตัวเราให้ลูกหลานไปได้ง่ายสุดคือเพื่อน
ครับใช่ครับ
เพื่อน
ใช่
สังคม
ใช่ครับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะ
มากค่ะ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่เราได้คุยได้สนทนากับคุณพี่โฉมฉายในเวลาที่ไม่นานมากเนี่ยนะครับแต่ว่าคุณจะได้ทราบถึงขนบประเพณีความอดทนกฎระเบียบและที่ทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากคือ
ค่ะ
เรามีรากเหง้า เรามีขนบ
ชาติพันธุ์
ประเพณีเรามีชาติพันธุ์ของเรานะครับนั่นนี่คือความภาคภูมิใจที่เราทุกคนควรจะปลูกฝังให้เด็กๆรุ่นใหม่นะครับลูกหลานของคุณหรือว่าลูกหลานของคนทุกคนในสังคมเนี่ยอย่าทิ้งรากอย่าทิ้งเหง้าอย่าทิ้งชาติพันธุ์ของเรานะครับ
ค่ะ
วันนี้รายการ LIFE VARIETY ผมเฉลิมชัยนะครับต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่โฉมฉายอรุณฉานอย่างสูง
ขอบคุณมากนะคะ
แล้ววันหน้านะครับผมจะชวนคุณไปพบปะสนทนาพูดคุยกับบุคคลที่ให้แง่คิด
อืม ค่ะ
ให้มุมมองที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะครับนำไปใช้ได้จริงเพื่อความผาสุกของบ้านเมืองของเรานะครับวันนี้ต้องกราบลาคุณด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สำหรับช่วง Society สัปดาห์นี้นะคะ แวดวงสังคมจะมีอะไรมาอัปเดตบ้างไปชมกันเลยค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน เดินหน้าโครงการ CPF รักนิเวศภายในสถานประกอบการ เผยผลสำเร็จปี 2565 องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรืออบก.รับรองโครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก เพิ่มพื้นที่สีเขียวในฟาร์มและโรงงาน 57 แห่งทั่วประเทศ สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า 4,900 ตันคาร์บอนไดออกไซด์จากต้นไม้รวมกว่า 17,000 ต้น สะท้อนการมีส่วนร่วมในการบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพ แนวทางการเพิ่มพื้นที่สีเขียวถือเป็นนโยบายสำคัญของเครือ CP และ CPF ส่งต่อโครงการดีๆสู่ครอบครัวและชุมชน ช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งทางตรงทางอ้อม เพื่อบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ วัดธาตุทองพระอารามหลวง ร่วมกับสำนักงานเขตวัฒนา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ โรงเรียนมัธยมวัดธาตุทอง และโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครเขตวัฒนา ภายใต้ความอนุเคราะห์ของวัดธาตุทองในพระอุปถัมภ์ จัดงานเฉลิมพระเกียรติ 100 ปี วันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ 1 ศตวรรษ 1 แก้วกัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระราชวรยานโสภณ เจ้าอาวาสวัดธาตุทองพระอารามหลวง เจริญพระพุทธมนต์ และได้กราบอาราธนาเจ้าพระคุณ สมเด็จพระธีรยานมุนี เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธพจนวชิรมุนี เจ้าอาวาสวัดเครือวันวรวิหาร กรรมการมหาเถรสมาคม เป็นองค์ประธานในพิธี มีพลตำรวจเอกสรร สรุตานนท์ ประธานไวยาวัจกรวัดธาตุทอง นายโพธิพงษ์ นายุภาล่ำซำ ประธานกรรมการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน นางผานิช พูลสิริวงศ์ ตัวแทนคณะกรรมการมูลนิธิวัดธาตุทอง และประธานเจ้าหน้าที่บริษัทหนังสือพิมพ์แนวหน้า นางธนาลัย ลิมปะรัตนคีรี ผู้จัดการและผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดธาตุทอง พันตำรวจเอกวชิรากรวงบุญ ผู้กำกับสถานีตำรวจคลองตัน นางสาวสุชิราศิลานนท์ ผู้อำนวยการเขตวัฒนา เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม ณ พระมหาเจดีย์ 84 พรรษาราชนครินทร์ วัดธาตุทองพระอารามหลวง เขตวัฒนา กรุงเทพมหานคร มาถึงช่วงสุดท้ายของ LIFE VARIETY แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม รวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ